โอ้
หลานกำลังจะไปก้มเอาหน่อไม้เจอพอดีโอ้โชคดีนะเนี่ยถ้าเอื้อมมือเข้าไปโดนฉกแน่เลย เนี่ย ก็ อันตรายจากการเข้าป่าเนาะ
ถึงตาย
โชคดีนะหลานผมเจอกันจะเอื้อมมือไปโดนฉกแน่เลยหน่อไม้อยู่ตรงนั้น <laughs> สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้พามาเที่ยวป่าอีกนะครับ พอดีหลานๆอยากได้หน่อไม้ไปทำหน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้ส้มอีก ก็พอพาหลานๆขึ้นมากันแล้วก็ ตัวเองก็ ขึ้นมาด้วยแล้วก็ แต่จะไม่หาหน่อไม้หน่อใหญ่หรอกวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมจะพาเก็บหน่อเล็กๆหน่อนางดินมันขึ้นมาเนาะ ของหน่อไม้ลวกเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะเก็บหน่อไม้หน่อใหญ่ๆเหมือนหลานนั่นแหละ แต่พอไปเจอ หน่อไม้พวกนี้แล้วโอ้โห วันนี้ก็เลยว่าหาพวกนี้ดีกว่า เนี่ย หน่อกำลังแกงเลยนะฮะ หน่อขาวๆเพิ่งแทงออกมาจากดินนะ มันจะหวานมากเลยนะครับพวกนี้ ก็เริ่มได้ประมาณสัก หลายหน่อแล้วแหละ ว้าว กำลังเกิดใหม่ๆเลยนะเนี่ย ขาวๆเลย ว้าว ต้มกินกับน้ำพริกก็หวานดีนะครับหน่อเล็กๆแบบนี้ ดูหน่อนี้นะครับ เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลยอ้อๆเลย ขาวจั๊วะเลยเนี่ย โอ้ ต้มกินกับส้มตำเนาะ กับน้ำพริก ก้อนละนิดก้อนละหน่อยฮะ <laughs> ก้อนละหน่อสองหน่อ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวกลับฐานที่มั่นก่อนนะครับ ไปจุดวางสัมภาระก่อน เดี๋ยวน้องๆเขาจะเอาไผ่มาปลูกกันเอาหน่อไม้มาปอกกันปอกเปลือกมันนะครับ ผมก็จะได้ไปนั่งพักสักแป๊บก่อน โอ้นี่ ได้หน่อหนึ่ง โอ้ยสองหน่อ เนี่ยพวกขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเง่าเขายังอยู่ใต้ดินนะมันจะมีความหวานแล้วก็ความอ่อนเนาะ โอ้ได้ไหมเนี่ยโอ้นี่อันนี้แค่แขนงมัน โอ้โหแข็ง มาเจอ หอยทากนะครับ อู้ตัวใหญ่มากนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าหอยทากนวลนะครับไอตัวนี้แหละที่เขาเอาไปเลี้ยงแล้วก็ไปสกัดเมือกเนาะทำไอ้นั่นอะ ทำเครื่องสำอางอะ หอยทากนวล แต่ก่อนผมก็เอาเก็บไปเรื่อยนะครับเวลาเจอก็เก็บไปปล่อยที่สวนนะก็มี 5-6 ตัวมั้งที่เก็บไปปล่อย ก็ไม่รู้มันขยายพันธุ์ได้หรือเปล่า เพราะว่า ตั้งแต่ปล่อยไปก็ไม่เห็นมันอีกสักทีเนาะ <laughs> เอามันไว้ในนี้แหละเอาไปลูกไป เจอ
ใส่ลูกมัน
งูเขียวนะครับเขียวหางไหมฮะ
ใช่เหรอโอ้
หลานกำลังจะไปก้มเอาหน่อไม้เจอพอดีโอ้โชคดีนะเนี่ยถ้าเอื้อมมือเข้าไปโดนฉกแน่เลย เนี่ย ก็ อันตรายจากการเข้าป่าเนาะ
พิษถึงตายเลย15 นาที
<coughs> ต้องไปเปิดของพินิกไว้ไล่เบิ่งว่า <laughs> พิษมันขนาดใด
15 นาที
เขียวหางไหม เดี๋ยวผม อ้อมไปดูหางมันก่อน เวลาผมเดินเหมือนกันนะครับผมจะ กวาดสายตาไปก่อนนะฮะระยะ5 เมตร10 เมตรนะฮะ แล้วค่อยเดินนะครับเวลาจะเข้ากอไผ่กอไหนเหมือนกันนะครับ มองข้างบนกอไผ่ด้วย <laughs> อันตรายฮะ อ๋อนี่ฮะ เขียวหางไหมเลย นะ ชิบนะดูหางเขานะครับ โอ้นี่งูพิษนะ โอ้โชคดีฮะหลานผมเจอกันถ้าเอื้อมมือไปโดนฉกแน่เลยหน่อไม้อยู่ตรงนั้น อ้าวอีกสักพักเดี๋ยวก็จะลงฮะ อยู่นี่เด้อมึงอย่าไปฉกใครเด้อ ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยจะไปหาอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเอากองไว้ก่อนถ้าเราสะพายถุงย่ามไปเดี๋ยวมันหนักด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมา <coughs> ของ หลานก็ได้นิดนึงแล้วนะครับก็คงเอาไม่เยอะหรอกสักถุงย่ามหนึ่ง หาอีกสักรอบหนึ่งก็โอเคแล้วแหละพอได้ไปทำ หน่อไม้ส้มกัน โอ้นะครับหน่อขาวๆหวานๆเลยนะครับอย่างนี้ เป็นแต่แซ่บไว้
นี่
<laughs> อ่อๆเลยอ่ะ
ท้ายไปเล่าขั้นเบ็ดเลยนี่
<laughs> อันนี้เดี๋ยวตัดไป ทำคันเบ็ดเนาะเบ็ดใส่เบ็ดปัก ให้พี่เขานี่แหละทำให้มีพี่เขามาด้วยนะครับ15 หลัง15 คัน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะออกไปหาหน่อไม้เพิ่มกันแล้วนะ ของคุณพี่เขา <laughs> ที่แรกบอกว่าของแกโอ้ยงานหยาบมีแต่หน่อใหญ่ๆดูแล้วพอเป็นกันนั่นแหละ <laughs> ได้พี่ เดี๋ยวที่นี่จะลงไปตามสายร่องน้ำแล้วนะครับ <coughs> ว่างดีพี่ ไม้ล่มเต็มเลย กอนี้เต็มเลยนะฮะ 3-4 หน่อเลย หน่ออ่อนๆนะฮะ ขาวๆเลยอ่ะ โอ้ย อ่อนๆเลย สวยสวยสวย ว้าว ขาวจั๊วเลย อีกหน่อหนึ่งเนี่ย <coughs> ครับ ก็มาแล้วเนาะ รอบสองเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าหน่อใหญ่ขึ้นบ้าง หน่อเล็กใหญ่ปะปนกันเนาะ ก็คงพอแค่นี้ฮะ เอาพอกินเนาะ พอไปให้คุณแม่ต้มแล้วกัน ก็ถือเป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพอะเนาะ เราอยู่กับป่าก็อาศัยป่าบ้าง บางอย่างเราก็ปลูกเอาบ้างเนาะ บางอย่างก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงแล้วกัน ถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วก็ซื้อเอาเนาะ บางอย่าง <coughs> ก็ โอ้ มีแต่หน่อสวยๆแล้วเนาะ โอ้ เดี๋ยวสักพักก็คงกลับแล้วนะครับ บ่ายหน้ากลับแล้ว หลานผมก็คงพอแล้วแหละ เอามาปอกอีกรอบหนึ่งสำหรับไปทำหน่อไม้ถุง เพราะว่าเขายังไม่มาเอาสักรอบเนาะ โอเคครับ